สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube ช่างต้อมแทรกเตอร์ครับ
น้ำมันดุ่มต้องเขียนอยู่บ่48
ไอ้ น้ำมันดุ่มใด
ดุ่มนี่เด้สายครัว มันบ่มีดุ่มเลย
บอมีแต่ขั้นนะคุณขั้นนั้นยังมีดุ่ม 3.50 ยังไอ้ 3.40 ยังมีดุ่ม
น้ำมันกันหลังกับน้ำมันหายเนาะ แรงเครื่องแบตเตอรี่ แรงดันลมยาง
คลิปนี้ก็พาดูรถครับ
ครับ
พาดูรถไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออก service ครับ เพราะว่ารถ <coughs> ส่วนมากก็จอดกันเนาะ จะออก service ก็ช่วงเขาลงนาครับ ช่วงนี้ก็ มีออกไป service บ้างครับ แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ก็วันนี้ว่างๆก็ ถ่ายรถให้ดูครับ ถ่ายดูเรื่อยๆ นี่ก็ TT 3.40 ครับ นี่ก็ของรถฟอร์ดครับ ใครสนใจก็มาดูได้ครับ <coughs> ก็ให้ดูบูชัวอีกครั้งหนึ่งครับ ครับ เปรียบเทียบกันเอา T 3.40 TT 3.50 ครับ ก็แวะมาดูได้ครับ รถอยู่ที่บริษัทมาทวีอินเตอร์เนชั่นแนลครับ อยู่ถนน24ครับ โชคชัยเดชอุดมครับ ก็แวะมาดูมาเลือกชมกันได้ครับ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรครับ อยากได้โบชัวไปดูก็ได้ครับ ไปศึกษาไว้ก่อนครับ โบชัวแต่รุ่นก็มีครับ มีทุกรุ่นครับ อันนี้ก็เป็นน้องใหม่ครับ 2.50 นี้มาดู ถ่ายน้องครับ การเช็ครถครับ เช็ครถว่ามี อะไรขาดตกบกพร่องไหมครับ ดูรายละเอียดรถครับ นี่ก็แมคโครครับ สานี SY 55C ครับ ร้านเราก็จะจำหน่ายทั้งรถแทรกเตอร์ครับ รถแมคโครครับ สานี ก็มีอะไรครับ มีผานครับ สายพงสายพานน้ำมันครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมัน ไฮดรอลิกน้ำมัน power มีหมดครับ ครับมีหลายยี่ห้อครับ คูต้ายันมาของเชลครับ นิวฮอลแลนด์ อะไรก็ มีครับ รถไถฟอร์ดรถนิวฮอลแลนด์รถเกี่ยว รถคูโบต้ายันมาครับ นี่ก็จะเป็นบ้องผานครับ ครับใครอยากได้บ้องแบบไหนก็ มาเลือกมาชมครับ อันนี้ก็ยังไม่ออกครับ <laughs> ราคาตกลงกันยังไม่ได้ อันนี้ว่าอะไรนะ
450,000
ความเฮ็ดเครื่อง ความเฮ็ดเครื่อง
บ่
เอาไปเลย
ตามสภาพ ต่อรองกันได้ ให้อุปกรณ์3 ชิ้นใบมีดหน้าพาน2 อัน ต่อรองกันได้
45
45
เดี๋ยวรีวิวให้ดูครับคันนี้ มาดูวันนี้ก่อน ครับ ก็มาดูไถครับ ไถจะใช้เป็นของ CMT ครับ ไถยิงหลีบูซีรีส์ โรตารี่ก็เป็นของวิเชียรครับ นี่ก็เครื่องใส่ปุ๋ยอ้อยครับ เป็นของบ้านโป่งครับ บ้านโป่งราชบุรีเนาะ โรงงานกลกิจบ้านโป่งครับ อ้อย เครื่องปลูกอ้อย เครื่องใส่ปุ๋ยอ้อย รถคีบก็มีนะ อันนี้ตัวคีบอ้อยก็มีครับ ตัวคีบอ้อยก็มี มาดูอะไหล่ครับ อะไหล่ก็มีเยอะครับ มีเยอะแยะมากมาย ตรงนู้นก็จะเป็นลูกบล็อก อะไหล่รถเครื่องมือช่างก็มีครับ ครับ ทางนู้นก็ผานยกล่อง ยกล่องหัวมันครับ ผานยกล่องหัวมันของ CBI ครับ อันนี้ก็เครื่องเจาะดินครับ เจาะหลุม นี่ก็เครื่อง ดาย ใบอ้อยหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ ก็ จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมรีวิว รถคันนี้ให้ดูครับ TT 75ครับ ก็ราคาก็ปรับขึ้นมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะแจ้งราคาอีกครับ ราคาปรับขึ้นมาใหม่ อ่ะโอเคครับ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ